วัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นวัดขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในเมืองศรีสัชนาลัย ภายในวัดมีเจดีย์ทรงต่างๆมากถึง สามสิบสาม องค์ วางตัวอย่างเป็นระเบียบแบบแผนตามคติจักรวาล จากความงดงามและความหลากหลายของเจดีย์ทรงต่างๆภายในวัด จึงทำให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวแห่งนี้เป็นสุสานหลวงหรือสถานที่บรรจุอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์ในราชวงศ์สุโขทัย รูปแบบของเจดีย์ในวัดเจดีย์เจ็ดแถว สามารถแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันคือ หนึ่ง เจดีย์ทรงดอกบัวตูม เจดีย์รูปแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัย มีรูปทรงเพรียวสูง ฐานชั้นล่างสุดเป็นฐานเขียง รูปสี่เหลี่ยมที่ค่อยๆสอบขึ้นเป็นรูปแปดเหลี่ยมที่กลางเจดีย์รองรับส่วนยอดรูปดอกบัวตูมที่มีการประดับปูนปั้นเป็นลายกลีบบัว สอง เจดีย์ทรงปราสาท หมายถึงเจดีย์ที่มีเรือนชั้นหรือมีชั้นหลังคาซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไป มีลักษณะรูปทรงเป็นแท่งสี่เหลี่ยม มักมีการเพิ่มมุมและยกเกตเจดีย์ทรงปราสาทในวัดเจดีย์เจ็ดแถวนั้นมีรูปทรงที่หลากหลายตามแรงบันดาลใจทางศิลปกรรมที่ได้รับจากชุมชนภายนอก เช่นเจดีย์ทรงปราสาทแบบล้านนาและเจดีย์ทรงปราสาทแบบขอมเป็นต้น สาม เจดีย์ทรงกลม เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำมักมีวงแหวนหรือลวดบัวประดับอยู่ใต้องค์ระฆัง ส่วนยอดเป็นก้านฉัตรและปล้องไฉนทรงกรวย สันนิษฐานว่าเจดีย์ทรงนี้น่าจะมีต้นเค้ามาจากเนินดินทรงกลมปักฉัตรบนยอดที่เป็นพิธีกรรมการฝังศพในอินเดียโบราณ ข้อมูล อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย วัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นวัดที่สำคัญของเมืองศรีสัชนาลัย โดยอยู่ภายในเขตกำแพงเมือง ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของไทยอีกแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นวัดที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะสุโขทัยอย่างแท้จริง นั่นคือลักษณะทางสถาปัตยกรรมของเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจาก UNESCO เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรในฐานะเมืองบริวารของสุโขทัย ข้อมูล ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน